สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะจะทำการยกย้ายในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หกหก ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มค่ะดาวพระอาทิตย์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นมากที่สุดในรอบปีคือเป็นมหาอุดนะคะต้องบอกว่าแต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลกันอย่างแน่นอนเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าจะมีอิทธิพลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีเมษนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาค่ะดาวพระอาทิตย์เข้ามาในเรือนอริครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากคือเป็นมหาอุดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องอธิบายกับชาวลัคนาราศีพิจิกก่อนจะได้ไม่ตกอกตกใจกันไปแม้ว่าดาวกัมมะดาวการงานจะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของอุปสรรคนะคะแต่ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเพราะฉะนั้นศัตรูคู่แข่งอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาจะมาลายหายสิ้นไปจะคลี่คลายไปจะเบาบางลงไปหรือบางคนจะหมดไปนั่นเองค่ะใครที่มีปัญหาหนักจากหนักก็จะกลายเป็นเบาใครที่มีปัญหาเบาจากเบาๆจากน้อยๆก็จะหมดไป เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นลักษณะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะและจะต้องบอกว่าในช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะมากกว่าเดิมนะการที่ดาวกัมมะดาวการงานมาอยู่ในเรือนอริถือว่าเป็นผลดีนะคะคุณมีเรื่องที่ต้องจัดการมีเรื่องที่ต้องแก้ไขมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะปัญหาตรงนี้มันอาจจะเป็นปัญหาโดยเนื้องานหรือเป็นปัญหาที่เกิดจากคนก็ได้นะคะแต่นั่นหมายความว่าคุณมีงานที่ต้องรับผิดชอบที่ต้องทำคุณมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องดูแลนะคะซึ่งอยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกว่าให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นผลดีอย่าไปนึกถึงความเครียดถึงผลเสียค่ะดีกว่าเราไม่มีงานทำค่ะเราต้องนึกแบบนี้ไว้ก่อนนะแล้วดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ในเรือนอริและเป็นมหาอุดในครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูนั้นโคจรอยู่ในเรือนอริก่อนหน้านี้อยู่แล้วดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณดาวพระราหูกับดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นคู่อริเป็นคู่ศัตรูกันค่ะไม่ถูกกันค่ะเมื่อโคจรมาเจอกันก็อาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกันบ้างนะคะมีเกณฑ์ไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันบ้างแล้วก็ไม่ลงตัวในเรื่องใดล่ะไม่ลงตัวในเรื่องของการงานไม่ลงตัวในเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของครอบครัวค่ะอาจจะมีคนใกล้ตัวมาจู้จี้จุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของการงานคุณถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวอาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือคนที่ทำงานหรือหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะที่มาวุ่นวายมาเพ่งเล็งเกี่ยวกับงานของคุณมาคอยจับผิดอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวทะเลาะกับคนในบ้านทะเลาะกับเครือญาติหรือความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันกับคนในบ้านในบางครั้งแล้วอาจจะเป็นประเด็นกระทบในเรื่องของการทำงานสำหรับบางจุดบางส่วนอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมันเป็นไปได้หลายอย่างนะแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่ต้องกังวลค่ะแม้ว่าดาวพระอาทิตย์จะมาเจอกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรูแต่ก็อดทนนิดๆหน่อยๆค่ะไม่นานวันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณจะโคจรมาอยู่ในเรือนอริร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งดาวพระพฤหัสและดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดังคำกลอนในตำราโหราศาสตร์โบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นเองนะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีแรงในการต่อสู้มีความสำเร็จในการต่อสู้ในความเหนื่อยของคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะคะเพราะดาวคู่มิตรใหญ่มาเจอกันในเรือนอรินั่นหมายความว่าคุณต้องอดทนหน่อยค่ะคุณต้องต่อสู้หน่อยค่ะคุณต้องกระตือรือร้นหน่อยค่ะนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะสำเร็จได้ดั่งใจในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนเพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวการเงินของคุณด้วยจะมีลาภผลทางการเงินเข้ามาโดยเฉพาะงานใด ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหางานช่างงานซ่อมงานรับเหมาก่อสร้างงานตกแต่งงานรีโนเวทอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่กระทั่งการแพทย์การพยาบาลที่ต้องแก้ปัญหาให้กับผู้คนจะส่งผลดีต่อด้านการเงินให้กับคุณให้คุณได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะถือว่าไม่ได้แย่นะจังหวัดที่ดาวพระจังหวัดที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนเสียอย่างเรือนอริครั้งนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะคะขอให้คุณใช้สติใช้ความรอบคอบก็จะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างแน่นอนค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกคะในจังหวะที่ดาวกัมมะดาวการงานโคจรมาอยู่ในเรือนอริตรงนี้ขอเตือนสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะโดยเฉพาะสุขภาพตาโดยเฉพาะระบบเลือดใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาใครที่ต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่หน้าจอโทรศัพท์บ่อยๆนะคะก็ต้องดูแลตาให้ดีทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำเยอะๆระมัดระวังตาเมื่อยตาล้าหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์เกิดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสายตาตัดแว่นใหม่ซื้อคอนแทคเลนส์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าตาแดงคันรอบตาอะไรอย่างเงี้ยต้องดูแลให้ดีรวมไปถึงระบบเลือดค่ะใครที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นความดันหรือโลหิตจางนะคะก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีทำตามคำแนะนำของแพทย์ก็จะดีที่สุดค่ะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่าชะล่าใจรีบปรึกษาแพทย์ได้โดยเร็วนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ